วันนี้จับ Ichiban Kuji ค่ะ
Ichiban Kuji นะคะ ชุด My Hero
ใช่
Academia
มันเหลือรางวัลแค่1 ใน 9แล้วอ่ะ
หมายถึงว่าโอกาสได้หนึ่ง
อ่า
ได้รางวัลใหญ่คือ1 ใน 9เช็คแล้ว
ใช่ อืม
รางวัลใหญ่ก็คือนี่นะนี่อ๋อนี่ข้างล่างนี้เนาะ
จับได้เลยเปล่า
1 ต่อ 9หรือ1
ได้
ใน 21เอ้ย1 ใน 27
โน้ตคิดว่าหนูดวงดีพอ
คิดว่าดวงดีพอเพราะ
ค่ะ
เมื่อเช้าเท้าแหกมานะคะ
ก็ เท้าเตะไม้มาค่ะ
เมื่อเช้าเสียเลือดเสียเนื้อไม่ใช่เบามานะคะก็เลยคิดว่าวันนี้ดวงจะขึ้น
เออใช่
แต่ไม่ได้คิดว่าใช้ดวงไปกับการคีบตุ๊กตา
ผมไม่ใช่หรอก
มันไม่ใช่นะ
อืม
มั่นใจว่าดวงอยู่ที่นี่
ค่ะเพราะว่าเช้าเจ็บตัวหนักมาก
กี่ใบคะ
หนึ่ง
1 ใบ
อืม
โอกาสคือ1 ต่อ 27นะคะ
อ่า
หรือ1 ใน 9ถ้าแบ่งตามรางวัลใหญ่ที่มีอยู่ตรงนี้นะคะ
ค่ะ เอาเลยไหม
คาดหวังตัวไหนเอาที่อยากได้ในใจ
เด็กกุ
เดกุ
อืม
พระเอก
ใช่ เอาเลยนะ
ค่ะ
เอาเลยนะ
เอาเลยนะคะ ขอให้ได้ เดี๋ยวไอ้รางวัลเล็กสุดนี่ถ้าเจ็บได้อะไรเนี่ย
พวงกุญแจ
เจ็บสุดคือพวงกุญแจ
อืม
ไหนวะ อันนี้ นี่อันนี้คือเจ็บสุด
อือฮะ
อันนี้ก็เจ็บนะคะผ้าเช็ดหน้า
ใช่แต่มันยังใช้งานได้นะ
สแตนไอคริลิกก็เยอะอยู่นะคะไอ้กระสาหันไม่เบา
อืม เออเอาแล้วนะคะ
คิดว่าจะมีดวงไหมคะ
เมื่อเช้าก็
ให้แม่เจิมหน่อยไหมคะ
ไม่เอาไม่เอา
แต่เมื่อเช้าเท้าแหกมาแล้วนะคะเกิด
เอา
อุ้ยใช่ใช่ใช่เมื่อเช้า
รางวัลใหญ่มา กระชากเลยไม่ต้องลุ้นกระชาก
โอ้ยพวงกุญแจโอ้ยพวงกุญแจ
อ่า
ฮะ ได้อะไรคะ
พวงกุญแจ
ได้งานพวงค่ะ
ได้เป็นพวงเลยนะคะ
ได้เป็นพวงค่ะวันนี้
โอเค
เป็นพวงเป็นพุ่มเลยนะคะ
พวงกุญแจ
ดวงดีมากเลย
มันเรียกลายไม่ได้แต่เรียกกล่องมา
อ่า
ถ้างั้นอยากได้อีกอะก็พวงกุญแจ
อย่าได้อีก
เนี่ย
ไหน
ดูดีสุดแล้ว
หวังลายไหน
อีดะเนี่ย
อีดะ อ๋อ
มันดูแบบดูสุดแล้วดูดีสุดแล้ว
เจ็บไหม
ไม่ดีเอาความเจ็บเนี่ยเจ็บ
เจ็บไหม เท้าเมื่อเช้าเจ็บเท้า พอตกบ่ายเป็นไง
อันนี้เลยนะ
ตกบ่ายเป็นไงตกบ่ายเจ็บใจ
เจ็บใจ โอ้ย ก็อุตส่าห์นึก
ยังไม่ต้องเดินทำไมเนี่ยอยู่ตรงนี้แหละรู้นะ ขอให้ได้อีดะนะคะ
อย่างน้อยมันก็จะโอเคที่สุดแล้ว
รู้สึกจะอีดะฮะ
ไม่ใช่เหรอ นี่สินี่
ตึง โอ้โห ได้ตัวที่หนูไม่ชอบด้วย
อันที่ไม่ชอบแต่อะไรเนี่ย
เจ็บเลยอ่ะ
อือ โอเค
เจ็บทั้งเท้าเจ็บทั้งใจนะคะ
ได้ตัวอะไรครับเนี่ย มิเนตะเหรอ
อืมอ่า
ไอตัวม่วงๆอ่ะ
อ่า
ตัวเจ็บ
แม่หัวเราะเยาะตอนจบคลิปเลย
เจ็บทั้งเท้าและเจ็บทั้งใจ
นี่หนูใช้ดวงไปกับอะไรวันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ นะ โอ้ย อะไรเนี่ย
ปิดคลิปไม่เป็นเลยเหรอคะ
ไม่เป็นเลยใครมันจะนึก
มองกล้องหน่อยสิคุณเอ้ย
ใครมันจะ
มองเพื่อนหน่อย
ใครว่านึกว่ามันจะได้ของดีซะหน่อย ไม่ได้เลยเลยเซ็ง โอ้ย ไปแค่นี้นะคะ